รัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี มีนโยบายสำคัญในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง ด้วยการสร้างรายได้ ลดรายจ่าย และขยายโอกาสในการเข้าถึงบริการของรัฐให้ดียิ่งขึ้น นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้มอบนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย โดยสั่งการให้กระทรวงคมนาคม เริ่มทำทันที โครงการพัฒนารถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์กระทรวงคมนาคม โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนเปลี่ยนพฤติกรรม มาใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรและลดปัญหามลพิษ อย่างไรก็ดี การดำเนินการที่ผ่านมายังไม่บรรลุเป้าหมายด้วยสาเหตุหลักสองประการ คือค่าโดยสารมีราคาสูง และการเข้าถึงรถไฟฟ้านั้นยังไม่สะดวก เพราะขาดบริการเชื่อมต่อจากที่พักอาศัยไปยังสถานีรถไฟฟ้า ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเป็น ยี่สิบ บาทตลอดสาย กระทรวงคมนาคมเริ่มทำทันทีในเส้นทางที่ภาครัฐเป็นผู้ให้บริการเองสองเส้นทาง คือ รถไฟชานเมืองสายนครวิถีและสายธานีรัตยา หรือรถไฟสายสีแดง ช่วงตลิ่งชัน บางซื่อ รังสิต ของการรถไฟแห่งประเทศไทย สิบสาม สถานี ระยะทางรวม สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม หรือรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน คลองบางไผ่ ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย สิบหก สถานี ระยะทางรวม ยี่สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งที่ผ่านมารัฐได้ให้การอุดหนุน Subsidize ในสองเส้นทางนี้อยู่แล้ว ในส่วนที่มีรายได้ต่ำกว่าค่าใช้จ่ายในการเดินรถ ส่วนในเส้นทางอื่นๆ ซึ่งได้ให้สัมปทานเดินรถกับบริษัทเอกชนไปแล้วนั้น กระทรวงคมนาคมจะดำเนินการเจรจากับบริษัทเอกชนผู้เดินรถในการปรับค่าโดยสารในรูปแบบเดียวกันต่อไป ในขณะเดียวกัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารสามารถเข้าถึงสถานีรถไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้น กระทรวงคมนาคมจะเร่งเพิ่มการให้บริการระบบขนส่งรอง หรือ feeder เช่น จัดหารถ อี วี Bus หรือรถโดยสารไฟฟ้ามาให้บริการจากย่านที่พักอาศัยต่างๆ เข้าสู่สถานีรถไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าจะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น และจะนำไปสู่การเพิ่มรายได้จากค่าโดยสารให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ต่อไป ดังนั้นกระทรวงคมนาคมจึงเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อ หนึ่ง ขออนุมัติมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟชานเมืองสายสีแดง ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งเที่ยวการเดินทาง เฉพาะสายนครวิถีและสายธานีรัตยา เริ่มหลังคณะรัฐมนตรีอนุมัติ สอง เห็นชอบมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม สายสีม่วง สูงสุด ยี่สิบ บาท เริ่มหลังคณะรัฐมนตรีอนุมัติ ทั้งนี้การให้ส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายระบบระหว่างสายสีม่วงและรถไฟชานเมืองสายสีแดง ณ สถานีบางซ่อน ให้เริ่มดำเนินมาตรการหลังจากการพัฒนาเชื่อมต่อระบบแล้วเสร็จ กระทรวงคมนาคมมั่นใจว่าการดำเนินการมาตรการอัตราค่าโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสาย ตามนโยบายรัฐบาลจะกระตุ้นการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าของประชาชนให้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต และคลี่คลายปัญหาจราจรได้อย่างยั่งยืนต่อไป เป็นไปตามเจตนารมณ์ตามยุทธศาสตร์ของกระทรวงคมนาคม